เสนอข่าวโดย ปลูกใจรักษาป่า เพราะน้ำคือชีวิต น้ำดื่มไทย น้ำดื่มรีเจนซี่
สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการจับประเด็นข่าวร้อนสุดสัปดาห์ประจำวันเสาร์ที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับค่ำคืนนี้ติดตามข่าวสารกับผมพลวัฒน์ผู้พิพัฒน์เรามาเริ่มต้นกันที่การติดตามภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับได้เกิดน้ำป่าไหลหลากนะครับลงมาจากเทือกเขาตะเบาะและเขาสมีเข้ามาท่วมบ้านเรือนของพี่น้องประชาชน สองร้อย หลังคาเรือนเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นที่เขตอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ เหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นหลังจากที่ฝนตกหนักในเขตอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ทำให้มีน้ำป่าไหลหลากลงมาจากเทือกเขาตะเบาะและเขาสมีไหลลงเข้ามาสู่คลองน้ำร้อนนะครับในปริมาณที่ค่อนข้างมากและเอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมพื้นที่ลุ่มริมสองฝั่งคลองน้ำร้อนแล้วก็ไหลท่วมบ้านเรือนประชาชนระดับน้ำสูงราว ห้าสิบ เซนติเมตรก่อนหน้านี้ทางหอกระจายเสียงในหมู่บ้านได้แจ้งเตือนประชาชนว่าจะมีน้ำป่าไหลหลากลงมาจากเขาโดยเฉพาะที่หมู่สามตำบลน้ำร้อนก็ได้มีการเร่งขนย้ายทรัพย์สินมีค่าขึ้นที่สูงและสถานการณ์ล่าสุดนะครับน้ำจากคลองน้ำร้อนได้ไหลหลากเข้าไปท่วมพื้นที่หมู่สิบที่มีบ้านเรือนกว่า สองร้อย หลังคาเรือนได้รับความเสียหายซึ่งตอนนี้นะครับเส้นทางสายเลียบคลองน้ำร้อนรถเล็กไม่สามารถที่จะสัญจรไปมาได้แล้วนะครับ ไปต่อกันที่จังหวัดเชียงรายนะครับผลพวงจากฝนที่ตกติดต่อกันมาหลายวันโดยเฉพาะที่อำเภอเชียงแสนทำให้ต้นสักอายุกว่าหนึ่งร้อยปีซึ่งมีเส้นผ่าศูนย์กลางยาวกว่าหนึ่งเมตรสูงกว่าสามสิบเซนติสามสิบเมตรนะครับที่อยู่บริเวณวัดเจดีย์หลวงตำบลเวียงล้มลงมาทับอาคารชั้นเดียวที่สร้างไว้เพื่อเป็นที่เก็บแล้วก็แสดงภาพวาดของศิลปินภายในวัดจนพังเสียหายทั้งหลังเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของวัดบอกว่าตอนนั้นได้ยินเสียงต้นไม้ล้มลงมาดังสนั่นจากนั้นก็ออกมาดูนะครับก็พบว่าต้นไม้สักนั้นได้ล้มทับอาคารพังเสียหายไปแล้วโชคดีขณะเกิดเหตุนั้นไม่มีใครอยู่บริเวณนั้นจึงไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตนะครับเบื้องต้นคาดว่ามูลค่าความเสียหายอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสน บาททางวัดนั้นก็จะได้ขออนุญาตจากกรมป่าไม้เพื่อตัดต้นไม้และนำไปเก็บไว้ต่อไปทั้งนี้หลังจากเกิดเหตุต้นไม้ล้มก็มีนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาอยู่บริเวณนั้นนะครับมาพากันมายืนดูและต่างก็เสียดายนะครับที่ต้นไม้ใหญ่ขนาดนี้หักลงมาเพราะว่าเป็นไม้ที่สวยงามและมีอายุยืนครับ ส่วนมวลน้ำจากลำน้ำสงครามที่เอ่อล้นตลิ่งนะครับก็เนื่องจากว่าระบายลงสู่แม่น้ำโขงไม่ทันไหลลงมาท่วมไร่นาของชาวบ้านที่บ้านยางงอยหมู่สามและหมู่สิบตำบลศรีสงครามอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมนาข้าวตอนนี้จมน้ำมิดลำต้นนะครับเป็นเวลานานสัปดาห์แล้วจนตอนนี้เองข้าวเริ่มที่จะเน่าเหม็นทางจังหวัดก็เร่งสำรวจความเสียหายแล้วก็ให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างต่อเนื่องนะครับสรุปมีพื้นที่ประสบภัยในอำเภอศรีสงครามท่าอุเทนนาทมบ้านแพงโพนสวรรค์และอำเภอเมืองจำนวน สี่สิบ ตำบล สองร้อยสามสิบเอ็ด หมู่บ้านมีผู้ได้รับผลกระทบ สองหมื่นสี่พันสองร้อยหกสิบสอง ครัวเรือนและมีพื้นที่การเกษตรเสียหาย สี่หมื่น ไร่ล่าสุดนั้นระดับน้ำเอ่อท่วมขยายวงกว้างขึ้นเรื่อยๆครับได้เข้าไปท่วมบ้านเรือนที่บ้านปากอูนหมู่สี่ตำบลศรีสงครามซึ่งเป็นที่รุ่มริมน้ำจำนวนหลายหลังเลยนะครับชาวบ้านตอนนี้ต้องใช้เรือในการสัญจรไปมาครับ จากปัญหาสถานการณ์น้ำที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับทำให้หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาตินั้นให้ความสำคัญในเรื่องของการบริหารและจัดการน้ำรับมือกับน้ำแล้งและน้ำท่วมในบ้านเราอย่างยั่งยืนนะครับล่าสุดนั้นทางคสช.ได้อนุมัติงบประมาณเพิ่มเติมแปดร้อยล้านบาทนะครับให้กับกรมทรัพยากรน้ำบาดาลที่จะร่วมกับมูลนิธิอุทกพัฒน์สำรวจแล้วก็ก่อสร้างบ่อน้ำที่เป็นหมอน้ำประจำหมู่บ้านนะครับได้มีการมอบหมายให้ผู้ผู้ว่าราชการจังหวัดในทุกจังหวัดของประเทศไทยนะครับรวบรวมแล้วก็ติดตามความคืบหน้าของโครงการน้ำอย่างใกล้ชิดครับ คุณผู้ชมครับวันนี้พลเอกชัดชัยสาริกัญญะรองหัวหน้าฝ่ายเศรษฐกิจคสช.กล่าวภายหลังเป็นประธานประชุมติดตามสถานการณ์น้ำ